หลักการตลาดและการจัดการการดำเนินงาน หน่วยที่ หก ตอนที่ หนึ่ง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับราคา แนวคิดเกี่ยวกับราคา นิยามและแนวคิดเชิงลึกเกี่ยวกับราคา In-depth concept of price ความหมายในหลากมิติ ราคา price ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่จำนวนเงินที่ต้องจ่ายเพื่อซื้อสินค้าเท่านั้น แต่ในทางธุรกิจและเศรษฐศาสตร์ ราคาครอบคลุมถึงรูปแบบต่างๆ มากมายตามบริบท เช่น ค่าเช่า rent ค่าธรรมเนียมการศึกษา tuition ค่าโดยสาร fares ค่าธรรมเนียม fees อัตราค่าผ่านทาง tolls ค่าจ้าง wages ค่า commission commissions หรือดอกเบี้ย interest สมการแห่งคุณค่า หัวใจสำคัญของการตั้งราคาคือการแลกเปลี่ยน ลูกค้าจะยอมจ่ายเงินก็ต่อเมื่อเขารับรู้ว่าคุณค่า value หรือผลประโยชน์ที่ได้รับ perceived benefits มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับราคาที่ต้องจ่าย หากลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับไม่คุ้มค่า เขาจะหาสินค้าทดแทนทันที สอง มุมมองที่แตกต่าง งอ ในมุมลูกค้า ราคาคือต้นทุนหรือสิ่งที่ต้องสละออกไป เพื่อให้ได้สิทธิ์ในสินค้า งอ ในมุมธุรกิจ ราคาคือรายได้ และเป็นปัจจัยเดียวในส่วนผสมการตลาดที่สร้างเม็ดเงินเข้าบริษัท ส่วนปัจจัยอื่นอย่างโฆษณาหรือการผลิตล้วนเป็นต้นทุน ความสำคัญของราคาต่อความอยู่รอดและกำไร ราคาเป็นปัจจัยวิกฤตที่มีผลต่อผลประกอบการโดยตรง ดังตัวอย่างการคำนวณกำไรขั้นต้น จุด โครงสร้างกำไร กำไรขั้นต้นเท่ากับรายได้จากการขายลบต้นทุนขาย ตัวอย่างจริง บริษัทมีสุขจำกัด ขายสินค้าในราคา หกสิบ บาทต่อตัว โดยมีต้นทุนการผลิต สามสิบห้า บาทต่อตัว หากขายได้ หนึ่งแสน ตัว จะมีรายได้ หก ล้านบาท และมีต้นทุน สามจุดห้า ล้านบาท ทำให้เหลือตารางกำไรขั้นต้นถึง สองจุดห้า ล้านบาท ซึ่งชี้ให้เห็นว่า ราคาเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดในการกำหนดกำไร จุด ความพึงพอใจลูกค้า สาม ประการ ราคาเป็นหนึ่งใน สาม ปัจจัยหลักที่สร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าได้ ได้แก่ หนึ่ง. คุณภาพ สอง. ราคา และ สาม. การส่งมอบ การตั้งราคาที่เหมาะสมจึงเป็นเครื่องมือสร้างความสามารถในการแข่งขัน จุด ภาพลักษณ์และ ซี เอส อาร์ ราคายังสะท้อนถึงภาพลักษณ์สินค้า เช่น ราคาสูงสำหรับสินค้าหรูหรา และยังสะท้อนความรับผิดชอบต่อสังคม โดยการไม่เอาเปรียบลูกค้าด้วยการตั้งราคาที่สูงเกินจริง การตัดสินใจในการกำหนดราคา พัฒนาการของสมการการตั้งราคา มุมมองของการตั้งราคาได้เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ งอ อดีต ผู้ผลิตเป็นใหญ่ ธุรกิจเน้นผลิตให้ได้มากที่สุด และผลักภาระต้นทุนให้ลูกค้า สมการ ต้นทุนบวกกำไรที่ต้องการเท่ากับราคาขาย งอ ปัจจุบันลูกค้าเป็นใหญ่ การแข่งขันสูง ลูกค้าเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย ลูกค้าเป็นผู้กำหนดราคาตลาด ธุรกิจไม่สามารถขึ้นราคาตามใจชอบได้ สมการ ราคาตลาดลบต้นทุนเท่ากับกำไร นัยยะสำคัญ เมื่อราคาถูกกำหนดโดยตลาด วิธีเดียวที่ธุรกิจจะเพิ่มกำไรได้คือการบริหารจัดการต้นทุนให้ลดลง โดยยังคงคุณภาพเดิมไว้ หากทำได้ส่วนต่างกำไรจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ องค์ประกอบของคุณค่าที่ลูกค้าต้องการ เพื่อให้ลูกค้ายอมจ่ายราคาที่กำหนด ธุรกิจต้องส่งมอบคุณค่าผ่าน สอง ด้านหลัก กาไก่ ลักษณะคุณค่าของสินค้า product value หนึ่ง. การสามารถในการทำงาน performance ฟังก์ชันพื้นฐาน เช่น รถยนต์ต้องทรงตัวดี ประหยัดน้ำมัน สอง. คุณลักษณะพิเศษ features สิ่งที่เพิ่มเข้ามา เช่น รถมีเครื่องเสียงดี เบาะหนัง สาม. ความน่าเชื่อถือได้ reliability ความเป็นไปได้ที่จะไม่เสียในระยะเวลาที่กำหนด สำคัญมากในสินค้าความปลอดภัย สี่. ความทนทาน durability อายุการใช้งาน เช่น แอร์ต้องใช้ได้ ห้า ปีโดยไม่ต้องซ่อมใหญ่ ห้า. ความตรงตามข้อกำหนด conformance ผลิตได้มาตรฐานตามที่ระบุไว้ หก. การสามารถในการบริการหลังการขาย serviceability ซ่อมง่าย อะไหล่หาง่าย พนักงานสุภาพ เจ็ด. สุนทรียภาพ aesthetics รูปลักษณ์ กลิ่น เสียง สัมผัส แปด. การรับรู้คุณภาพ perceived quality ภาพลักษณ์แบรนด์ ชื่อเสียง ขอไข่ ลักษณะคุณค่าของการบริการ หนึ่ง. เวลาและความทันเวลา time and timeliness ลูกค้ารอน้อยที่สุด ให้บริการรวดเร็ว สอง. ความสมบูรณ์ completeness ให้บริการครบถ้วนจบในที่เดียว one stop service สาม. ความมีอัธยาศัยไมตรี courtesy ความสุภาพ อ่อนน้อม ให้เกียรติลูกค้า สี่. ความสม่ำเสมอ consistency ลูกค้าทุกคนทุกสาขาได้รับมาตรฐานเดียวกัน ห้า. การเข้าถึงได้และความสะดวก accessibility and convenience ติดต่อง่าย มีศูนย์บริการเยอะ มี call center หก. ความถูกต้อง accuracy บริการถูกต้องแม่นยำตั้งแต่ครั้งแรก เจ็ด. ความตอบสนอง responsiveness ความกระตือรือร้นในการแก้ปัญหาหรือตอบคำถาม ปัจจัยที่เกี่ยวข้องในการกำหนดราคา จุด ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดราคา การตั้งราคาต้องพิจารณาปัจจัยรอบด้าน แบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ หนึ่ง. ปัจจัยภายใน จุด วัตถุประสงค์ขององค์กร งอ มุ่งเน้นกำไร ต้องการกำไรสูงสุดเพื่อคืนทุนเร็ว งอ มุ่งเน้นยอดขาย ยอมลดราคาเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าทดลองใช้ งอ มุ่งเน้นส่วนแบ่งตลาด market share ตั้งราคาต่ำเพื่อเจาะตลาดอย่างรวดเร็ว งอ มุ่งเน้นภาพลักษณ์ ตั้งราคาสูงเพื่อวางตำแหน่งเป็นสินค้าพรีเมียม จุด ต้นทุน เป็นพื้นฐานสำคัญประกอบด้วยต้นทุนแรงงาน วัตถุดิบ โสหุ้ยการผลิต ค่าน้ำค่าไฟ ต้นทุนขนส่ง โลจิสติก และต้นทุนคุณภาพ จุด วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ พี แอล ซี ช่วงแนะนำอาจตั้งราคาสูง ถ้าคู่แข่งน้อยหรือนวัตกรรมใหม่ หรือต่ำเพื่อเจาะตลาด ช่วงเติบโตคู่แข่งเริ่มเข้ามา ราคาอาจปรับตัวเพื่อการแข่งขัน ช่วงอิ่มตัว เน้นลดราคาหรือจัดโปรโมชั่นเพื่อรักษาฐานลูกค้า ช่วงถดถอย ลดราคาเพื่อระบายสินค้า จุด ช่องทางการจัดจำหน่าย หากมีคนกลาง indirect channel ราคาขายปลายทางจะสูงขึ้น เพราะต้องแบ่งกำไรให้คนกลาง เทียบกับการขายตรง direct channel ปัจจัยภายนอก จุด คุณค่าที่ลูกค้ารับรู้ ลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจสุดท้ายว่าราคานี้เหมาะสมหรือไม่ จุด คู่แข่ง ต้องดูว่าเราเป็นผู้นำหรือผู้ตามในตลาด หากเป็นรายเล็กอาจต้องตั้งราคาตามตลาด จุด สภาวะเศรษฐกิจ เงินเฟ้อ ดอกเบี้ย และความเชื่อมั่นผู้บริโภค มีผลต่อกำลังซื้อ จุด กฎหมายและนโยบายรัฐ การควบคุมราคาสินค้าจำเป็น เช่น น้ำตาล น้ำมัน จุด เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ตทำให้ลูกค้าเปรียบเทียบราคาได้ง่าย ผู้ขายต้องปรับตัวเร็ว จุด จริยธรรม การตั้งราคาต้องเป็นธรรม ไม่ค้ากำไรเกินควร กระบวนการตัดสินใจในการกำหนดราคา ไม่ได้เกิดขึ้นโดยราวู แต่มีขั้นตอนที่เป็นระบบ จุด ผู้มีอำนาจตัดสินใจ คือในธุรกิจเล็กคือเจ้าของกิจการ ในธุรกิจใหญ่คือผู้บริหารระดับสูง โดยได้รับข้อมูลจากฝ่ายการตลาดและบัญชี จุด ขั้นตอนการตัดสินใจ สี่ ขั้นตอน หนึ่ง. กำหนดวัตถุประสงค์ ต้องชัดเจนว่าจะเอากำไรยอดขายหรือภาพลักษณ์ สอง. ระบุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง วิเคราะห์ปัจจัยภายในและภายนอกให้ครบถ้วน สาม. กำหนดทางเลือก สร้าง choice ราคาหลายแบบ เช่น ราคาปกติ ราคาโปรโมชั่น ราคาสำหรับสมาชิก สี่. ประเมินและตัดสินใจ ให้คะแนนแต่ละทางเลือกโดยคณะกรรมการหรือทีมงาน เพื่อเลือกราคาที่ดีที่สุด และตอบโจทย์องค์กรมากที่สุด